สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูส้มโอจะมาสอนการสร้างแอปพลิเคชันโดยใช้โปรแกรม Thunkable เหมือนเดิมนะคะสำหรับใน อี พี สอง นี้เราจะมาพูดถึงตัวแปรแล้วก็เงื่อนไขของโปรแกรมค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้า Google กันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ search นะคะ Thunkable ใน Google นะคะ ก็จะมีลิงก์ขึ้นมาลิงก์แรกเลยนะ เข้ามาปุ๊บวันนี้เราจะทำการล็อกอินนะคะ ล็อกอินผ่าน Gmail นะคะ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ sign up ผ่านอีเมลกันไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ create new project ค่ะ ตรงปุ่มสีฟ้า แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การสร้างตัวแปรและเงื่อนไขเราจะใช้เป็นการคำนวณ บี เอ็ม ไอ นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เริ่มที่ Label ก่อนเลยนะคะ Label ก็คือการใส่ข้อมูลที่จะแสดงให้เอ่อ user หรือผู้ใช้งานเห็นนะคะ เราก็จะใช้คำว่าการคำนวณดัชนีมวลกายค่ะ เออเอาเป็นตัวอยู่ตรงกลางแล้วกันนะคะ จัดกลางนิดนึง ตัวหนาแล้วก็อยากจะปรับ point ให้เป็นสัก ยี่สิบห้า นะคะ ขนาดที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่ label อันที่สองเลยนะคะ เป็น label ที่แสดงให้เห็นนะคะ ก็คือเป็นการบอกว่าจะให้ผู้ใช้งานนะคะ กรอกอะไรนะคะ label นี้เราก็ใช้คำว่าน้ำหนักค่ะ จัดริมนิดนึงนะคะ ชิดขวานะคะ แล้วก็ทำ label ที่สองได้เลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนสูงนะคะ เพราะว่าการคำนวณดัชนีมวลกายนะคะ ก็จะใช้สูตรจากน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนะคะ ที่จะเอามาคำนวณนั่นเอง จัดชิดขวาเหมือนกันนะคะ ขยับปรับนิดนึงนะคะ ให้สวยงามนะคะ พอเราได้ label สองอันแล้ว ต่อมาการรับค่าเข้าค่ะ ก็จะเป็น text input นะคะสำหรับ text input นะคะ เราจะรับค่าที่ผู้ใช้งานแจ้งเข้ามานะคะ ก็จะเป็นน้ำหนักเนาะอันแรกนะคะ เราก็ใส่คำที่จะเป็นการโชว์ให้เขาเห็นนะคะ แล้วถ้าเขาคลิกปุ๊บคำเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะ ตรงนี้เราใช้คำว่ากรอกข้อมูลนะคะ ต่อมาก็จะเป็น text input ตัวที่สองค่ะ การรับค่าตัวที่สองนั่นเอง เราจะรับค่าส่วนสูงค่ะ นี่นะคะ ก็ปรับนะคะให้ขนาดเอ่อเท่ากันนะคะ กับน้ำหนักนะคะ แล้วก็จัดวางหน้านิดนึงนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราสามารถใส่รายละเอียดนะคะ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยทราบได้ นอกจากคำว่ากรอกข้อมูลเราอาจจะใส่เป็นว่ากิโลกรัมเซนติเมตร อย่างนี้นะคะ นี่คือหน้าตานะคะที่เราสร้างกันไปเมื่อกี้ อ่า ก็จะพอเห็นภาพเนาะ ต่อมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเพื่อให้ง่ายเราจะต้องมาสร้างตัวแปรหรือว่าปุ่มเนี่ยค่ะ แต่ละปุ่มเนี่ยให้เอ่อเขามีชื่อที่เข้าใจง่ายเวลาที่เราจะไปเขียนโค้ดหรือว่าใช้บล็อกนั่นเอง อันแรกนะคะเป็น label น้ำหนักเนาะ เราก็ใช้เป็น label weight นะคะ ต่อมานะคะ ก็ text input เนาะ การรับค่าเข้า แล้วก็ใช้ไปเลย text input weight ก็คือรับค่าเข้าของน้ำหนัก อย่างเงี้ยนะคะ จริงๆนักเรียนสามารถใช้ตัวแปร x ตัวแปร y อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ครูใส่เป็นคำศัพท์ไว้เนาะจะได้ไม่สับสนนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น label นะคะของส่วนสูงก็จะเป็น label height นะคะ อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น text input เนาะที่เราจะเอามาใส่เนี่ยนะคะ ก็จะคลิกเข้าไปนะคะ ตรง text input เราก็จะรู้ว่าเขาว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น text input height นะคะอันนี้นะคะ component ต่างๆในหน้าในหน้าจอที่เราเห็นนะคะ ถ้าเราคลิกเขาจะเป็นการบอกเขาว่าอยู่ส่วนไหนของสกรีนนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็กรอกได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะคะ ลองเช็คอีกทีดูนะคะว่าโอเคหรือยังอย่างเงี้ยนะคะ ไปกันต่อก็คือเราจะมาสร้างตัว button ค่ะตัว button ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นปุ่มที่ถ้ากดแล้วเนี่ย ก็จะสั่งให้ระบบคำนวณนะคะ ก็จะเปลี่ยนชื่อปุ่มนิดนึงเนาะ ให้เป็นคำนวณค่านะคะ ของดัชนีมวลกายนั่นเอง ใส่ตัวหนานิดนึงนะคะทีนี้เราก็จะขึ้น label แล้วค่ะ label ที่จะแสดงผลออกมาจากการคำนวณนะคะ ตรงนี้ก็จัดกลางให้เขานิดนึงนะคะ เป็นคำว่าดัชนีมวลกายนะคะ อ้าว เรามาดูเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะ จากที่เราเริ่มวาง component ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาลองเขียน code block กันนะคะ สำหรับในการสร้าง code block นะคะ ถ้าเราจะเริ่มที่ให้ตัวไหนเป็นตัวทำงานนะคะ เราก็จะมาใช้คลิกตัวนั้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูสูตรคำนวณค่ะของ บี เอ็ม ไอ นะคะ ว่าสูตรเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ search เมื่อกี้เขาบอกว่าเอาน้ำหนักตัวนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ หารกับส่วนสูงนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยเป็นเมตรนะคะ แล้วก็เอามายกกำลังสองนั่นเอง ก็ต้องเริ่มสร้างตัวแปรกันก่อนเลย เพราะเมื่อกี้เรารับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเนาะ แต่ส่วนสูงเรารับเป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็เริ่มก่อนเลยว่าตัวแปรแรกนะคะ ก็คือ height ก็คือส่วนสูงนั่นเอง ส่วนสูงนะคะ ให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ เป็นตัวแปรเริ่มต้นนะคะ ต่อมานะคะ ตัวแปรตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวแปร weight นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปเอา math นะคะ ไปเอาค่ามาเป็นเท่ากับศูนย์นะคะ เราจะเซตตัวแปร height เป็นศูนย์ แล้วก็ตัวแปร weight เป็นศูนย์ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาสร้างตัวแปรอีกค่ะ ตัวแปรที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัวแปรของ height นะคะ ส่วนสูงที่เราจะต้องแปลงค่าเขาจากเซนติเมตรที่เรารับมาเป็นเมตรนะคะ มีหน่วยเป็นเมตร เราก็อาจจะเป็น height แล้วก็เป็น underscore m นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวแปรตัวสุดท้าย นั่นก็คือเป็นตัวแปรของค่า บี เอ็ม ไอ อย่าลืมใส่คณิตศาสตร์นะคะ ใส่ตัวเลขไปด้วยนะคะ นั่นก็คือเลขศูนย์นั่นเอง เซตค่าเขาให้เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีตัวแปรทั้งหมด สี่ ตัวแปรนะคะ ทีนี้ button นะคะ เราใช้คำว่า button บี เอ็ม ไอ นะคะ เพื่อจะง่ายนะว่า อ๋อ ถ้าคลิกปุ่มตัวเนี้ยจะทำให้เกิดอะไรบ้าง ส่วน label ตรงนี้นะคะ ก็จะให้เป็น label show ค่ะ เมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วเราจะมาโชว์ผลตรงนี้อย่างนี้นะคะ อ่า บล็อกเราก็จะเริ่มเลย เราไปคลิกตรง button บี เอ็ม ไอ ก่อนเลยนะคะ พอเราคลิกปุ๊บ นี่เขาจะมาละตัวโค้ดนะคะ when button บี เอ็ม ไอ คลิก เมื่อเราคลิกปุ่มของ button บี เอ็ม ไอ เนี่ย จะเกิดอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเซตค่าของตัวแปรนะคะเราก็จะกลายเป็นตัวแปร height นะคะ เราให้เขารับค่ามาจาก text input height นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาเซตค่าตัวแปรต่อนะคะ ก็คือเป็นเซตค่าตัวแปรของ weight นะคะ ให้เขารับมาจาก text input ที่เป็น weight นะคะ ก็จะเป็น text เช่นเดียวกัน รับค่าตัวแปรมาแล้วนะ ตัวแปร height กับตัวแปร weight ใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะคะ เราจะมีการปรับค่าด้วยนะคะ เพราะว่า height เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนค่าให้เป็นเมตรเนาะ เราก็ใส่ตัวแปร height underscore m นะคะ เอามาใส่การคำนวณนิดนึงนะคะ ทางคณิตศาสตร์เนาะ เปลี่ยนจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรนะคะ เราก็จะไปเอาค่าตัวแปรใช่ไหมคะ ตัวแปร height เนี่ย ที่เรารับค่ามา เอามาหาร หนึ่งร้อย เนาะ เพราะว่าจะได้ค่าเป็นเมตรนะคะ นี่เราก็จะได้ค่าออกมาละนะคะว่ามีการรับค่าของความสูงน้ำหนักนะคะ เราแปลงค่าน้ำหนักเนี่ยเออส่วนสูงนะคะ เราแปลงค่าส่วนสูงนะคะ ให้กลายเป็นเมตรเรียบร้อย แล้วก็ตัวแปรสุดท้ายค่ะ ก็คือตัวแปร บี เอ็ม ไอ นะคะ ซึ่งตัวแปร บี เอ็ม ไอ เนี้ยก็จะเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์แล้วนะคะ จากสูตรเมื่อกี้นะคะที่เราพูดกันก็คือเอาน้ำหนักมาหารส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองเนาะ เราก็เริ่มเลยค่ะ ใส่เป็นหารไปก่อนนะคะ ก็เอาน้ำหนักมาวางนะคะ หารส่วนสูงยกกำลังสอง ส่วนสูงยกกำลังสองคืออะไร เราก็ต้องใส่แมทเข้าไปอีกนะคะ เป็นการคูณกันใช่ไหมคะ ยกกำลังสองคือตัวนั้นคูณกัน ก็จะกลายเป็น height นะคะ underscore m คูณกับตัวแปรเดิมนะคะ height underscore m เหมือนกัน นี่ก็จะได้สูตรมาละ น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่มีหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ค่า บี เอ็ม ไอ ออกมาค่ะ เสร็จแล้วเรามา set label ค่ะ label show นะ ให้เขาคำนวณ บี เอ็ม ไอ กัน อ้าว เรามาทดลองกันดูนะคะ น้ำหนัก ห้าสิบแปด นะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ พอเราคลิกปุ๊บ เขาบอกว่าเป็น ยี่สิบสองจุดหกห้าหกสองห้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นการโชว์ออกมาแล้วนะคะ ว่าค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยเขาจะมีการบอกด้วยนะว่าน้ำหนักมากเกินไป น้ำหนักน้อยเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ มีการแปลผลเนาะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่า เอ๊ะ เขาแปลผลยังไงกันได้บ้าง อย่างนี้นะคะนักเรียนสามารถไป search ได้ใน Google ได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะมาบอกนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ label อีกอันนึงค่ะ ว่าแล้วดัชนีมวลกายเท่านี้เนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับอะไรนะคะ นี่เราใช้คำว่าแปลผลนะคะเราก็มาลองดู อ่า หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวตรงในส่วนของแปลผลเนี่ยเราจะสร้างเงื่อนไขเข้ามาค่ะ ให้กับ เอ่อ แอปพลิเคชันเรานะคะ จากตอนแรกเนี่ยเป็นตัวแปรเนาะ แล้วก็มีการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ ทีนี้พอแปลผลเนี่ยเราจะใส่เงื่อนไขว่าจากค่าที่คำนวณได้เนี่ยแปลผลยังไงได้บ้างนะคะ การใส่เงื่อนไขนะคะ เราก็จะมาดู code block นะคะ ทางฝั่งซ้ายมือนั่นเอง จะเป็น if do else นะคะ if ก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ do ก็คือให้ทำอะไร else ก็คือถ้านอกจากนี้ก็จะให้ทำอะไรบ้างนะคะ เราก็เริ่มเลย ถ้าอะไรเอ่ย นี่มากกว่าหรือเท่ากับนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ใส่ตัวเลขไปก่อนนะคะ สามสิบ นะคะ ก็คือตรงค่า บี เอ็ม ไอ ใช่ไหม เราก็จะเป็นถ้าตัวแปร บี เอ็ม ไอ นะคะ ตัวนี้นะคะ มีค่ามากกว่า สามสิบ เราจะให้เขาทำอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ไปที่ตัวแปร บี เอ็ม ไอ ค่ะ ให้มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ นะ ถ้าตัวแปร บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ อ่า ให้ set label mean เป็นอะไรคะ อ้วนอันตรายนะคะ ต่อมาถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า label mean เขาก็จะแสดงคำว่าอ้วนเกินไป นี่นะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการบอกนะคะ เงื่อนไข if do else ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขเนาะ เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ให้แสดงค่าว่าอ้วนอันตราย แต่ถ้าไม่ใช่จะไปเงื่อนไขที่สองค่ะ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า จะแสดงค่าคำว่าอ้วนเกินไปนะคะ ต่อมาเงื่อนไขที่สามค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปเลือกตัว logic มานะคะ แล้วก็ใส่ไปว่าถ้ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ใส่ตัวเลขนะคะ แล้วก็ใส่ตัวแปรค่ะ จากนั้นเซตตัวแปร label mean นะคะ ให้เป็นอ้วนเฉยๆนะคะ จากนั้นก็ยังไปที่เซตนะคะของเงื่อนไขถัดมาอีกนะคะ เงื่อนไขถัดมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ logic นะคะ แล้วก็ใส่เป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ match เป็นค่าตัวเลขนะคะ ยี่สิบสาม ด้วยนะคะ อ่า งั้นเราต้องมาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะคะ นิดนึงนะคะ
เป็น สิบแปด นะคะ จุดห้า นะคะ แล้วก็มาใส่ตัวแปรนะคะ เป็น บี เอ็ม ไอ เนาะ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะ สิบแปดจุดห้า แล้วก็ set label mean ค่ะ ให้เป็นคำว่า สุขภาพดี จากนั้นก็เงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นใส่ logic เข้าไปนะคะ เป็น if กับ do เท่านั้นเองนะคะ แล้วเราก็จะบอกว่าถ้า บี เอ็ม ไอ เนี่ย เอ่อ มีค่านะคะ เราใส่ตัวเลขเข้าไปก่อนเนาะ มีค่าน้อยกว่า น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า นะคะ ก็จะเซตให้ label mean เนี่ยนะคะ เขาแสดงผลค่ะ ว่า ผอมเกินไป ทีนี้เราลองมาดูผลนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลองกรอกน้ำหนักค่ะ ห้าสิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบ คำนวณปุ๊บ ยี่สิบสอง นะคะ สุขภาพดี ถ้าเราเปลี่ยนน้ำหนักเป็น เอ่อ หกสิบห้า คำนวณเขาบอกว่าอ้วนเกินไปค่ะ ถ้าเป็น สี่สิบห้า ก็จะบอกว่าผอมเกินไปนั่นเอง จากดีไซน์ที่เราเห็นนะคะ ก็อยากจะขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นอกจากคำนวณดัชนีมวลกายได้แล้ว มีการแปลผลได้แล้วเนี่ย ขอเพิ่มรูปภาพเข้าไปด้วยนะคะ เราก็จะไปเอา image นะคะ มาวางนะคะ ให้ แทรกรูปภาพเข้าไปด้วยนะคะ จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็มาที่บล็อกค่ะ เราก็จะมาเขียนโค้ดนะคะเอ่อตรง image นะคะ ขอใช้ชื่อว่า image อ่ะพอเราคลิกไปปุ๊บ เขาก็จะมีรูปภาพเนาะให้เราเซตนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้ามากกว่า สามสิบ อ้วนอันตรายให้ใส่รูปอะไรดีนะคะ ตรงนี้เรายังไม่ได้เพิ่มรูปเนาะ เราสามารถที่จะไป search หารูปนะคะ ใน เอ่อ Google ได้นะคะ เมื่อเราได้รูปที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเซฟนะคะ เข้ามานะคะ อาจจะเป็นชื่อไฟล์ที่แบบง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะมาคลิกนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มไฟล์รูปภาพนะคะ ตรงนี้ครูใช้เป็น หนึ่ง ดอท เจ พี จี ชื่อไฟล์ว่าไฟล์ที่หนึ่งนั่นเอง นักเรียนก็ทำเหมือนกับไฟล์ภาพไฟล์ที่หนึ่งได้เลยนะคะ เราก็จะอัพเป็นไฟล์ที่สองนะคะสำหรับอ้วนเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะมา set image นะคะสำหรับเอ่อ logic ในส่วนของอ้วนเป็นไฟล์ที่สามนะคะ สุขภาพดีเป็นไฟล์ที่สี่ และผอมเกินไปนะคะ เราก็จะมาอัปโหลดนะคะ เป็นไฟล์ที่ห้านั่นเอง ทีนี้เรามาลองเล่นกันดูนะคะ อ้าวกรอกน้ำหนัก ห้าสิบห้า ค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ดัชนีมวลกาย ยี่สิบเอ็ด เขาบอกสุขภาพดีค่ะ เปลี่ยนน้ำหนักเป็น สี่สิบ ปุ๊บ เขาบอกว่าผอมเกินไป หกสิบห้า อ้วนเกินไปนะคะ ถ้า แปดสิบ ล่ะ เขาบอกว่าอ้วนอันตรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะคะของดัชนีมวลกายที่พวกเราได้เห็นกัน อย่างที่บอกนะคะ เราจะเริ่มจากการสร้างตัวแปรก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่เงื่อนไขค่ะ เพื่อแปลผลและสุดท้ายก็มาแทรกภาพด้วยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยได้ แอปพลิเคชันในการคำนวณค่า ไอ บี เอ็ม นะคะ โดยที่นักเรียนจะรู้จักทั้งตัวแปร รู้จักทั้งการคำนวณเงื่อนไขนะคะ แล้วก็การแสดงผลทั้งในแบบตัวอักษรและแบบรูปภาพด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการสอนนะคะ เขียนแอปพลิเคชันนะคะ ในส่วนของตัวแปรและเงื่อนไข หวังว่านักเรียนเนี่ยน่าจะเอ่อเริ่มเข้าใจกันบ้างแล้วสำหรับบล็อกโค้ดนะคะใน Thunkable นะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกนะคะ ในการทำโค้ดในรูปแบบถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ